ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าอาคารเรียนอายุกว่า 47 ปีทรุดตัวครับล่าสุดทางผอ.ของโรงเรียนก็ได้ย้ายนักเรียนไปเรียนที่ตึกอื่นก่อนชั่วคราวครับขณะที่ทางด้านของรองเลขาธิการและคณะพร้อมด้วยทางอบจ.ชลบุรีก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งนี้เพื่อตรวจสอบเหตุพื้นห้องเรียนทรุดพร้อมเร่งซ่อมแซมแก้ไขด้วยด่วนครับ ที่นี่ก็คือโรงเรียนพนัสพิทยาคารครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับซึ่งก็คือบริเวณตึก2ห้องเรียนที่ห้องชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/11 ไปถึงพบว่าห้องนั้นปิดล็อกแล้วก็มีเชือกกั้นไว้อยู่นะครับเป็นพื้นที่ห้ามเข้าปัจจุบันนี้ครับยังไม่มีการซ่อมแซมปรับปรุงนะครับเพิ่งจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยเป็นตึก3ชั้นครับ มันเป็นพื้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นพื้นไม้ทุกชั้นเลย แล้วก็มีหลายห้องเนี่ยก็มีการปิดอาคารไว้ไม่ให้เข้าไปใช้ประโยชน์นะครับเพื่อเป็นความปลอดภัยของนักเรียน แล้วก็จากการสอบถามทางด้านของท่านผอ.ครับผอ.ประโยชน์กีรติปกรณ์ครับบอกว่า ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่นี่เนี่ยก็พบว่าห้องเรียนเนี่ยมันเก่ามากบางห้องเนี่ย ที่เป็นพื้นไม้กระดานเนี่ยมันโกงแล้วนะครับพอเห็นมันโกงปุ๊บผอ.ก็บอกก็ซ่อมเลยแต่ว่าห้องนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีไม้โกงไม้โกงเลยนี่ก็เป็นของเก่าล้วนๆเลยนะครับจู่ๆก็ทรุดลงไปเลย แล้วในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยผอ.ก็สันนิษฐานนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคงจะเป็นช่วงที่นักเรียนเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นกันเป็นจำนวนมากเลยทำให้น้ำหนักเยอะเกินพื้นก็เลยทรุดนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็โชคดีที่ไม่ได้มีผู้ที่บาดเจ็บมากนะครับมีคนที่บาดเจ็บเล็กน้อยเป็นนักเรียนเนี่ย2รายแล้วทางโรงเรียนก็ดูแลรับผิดชอบตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับผู้ปกครองก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ ส่วนทางด้านของนายทีพวังคนันท์ครับรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะพร้อมด้วยนายอุดมศักดิ์เจริญวุฒิครับรองนายกอบจ.ชลบุรีนางนิสาบรรจงการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยองครับ ร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบซึ่งก็เปิดเผยบอกว่า มีการประเมินสถานการณ์เบื้องต้น ตัวอาคารเรียนเนี่ยอยู่ในสภาพที่มีโครงสร้างแข็งแรงครับ คนละเรื่องนะโครงบอกแข็งแรงแต่ท่านบอกว่าพื้นเนี่ยค่อนข้างเก่า ซึ่งพอเด็กนักเรียนไปทำกิจกรรมเยอะๆเนี่ยแล้วก็ไปรวมกันอยู่ที่ หน้าห้องนะก็เลยทำให้มันพังเสียหายตามที่เราก็เห็นภาพไปแล้วนะครับ โดยขณะนี้ก็ได้ร่วมบูรณาการทุกหน่วยงานดำเนินการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนเนื่องจากเป็นโรงเรียนในพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงครับมีนักเรียนเยอะ 3,000 กว่าคนก็ต้องเร่งดำเนินการพร้อมเน้นย้ำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นครับนอกจากนี้ก็เร่งรัดการซ่อมแซมและประเมินสถานการณ์ของทุกโรงเรียน โรงเรียนอื่นด้วยมีอีกหรือเปล่าที่ชลบุรีเนี่ยที่ตึกมันเก่าขนาดนี้เนี่ยก็ต้องไปตรวจติดตามนะครับถ้ามีปัญหาแบบนี้ก็จะได้รีบพิจารณาดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ
ประเมินสถานการณ์เบื้องต้นแล้วเนี่ย ตัวอาคารเรียนยังอยู่ในสภาพที่ตัวโครงสร้างในแข็งแรง แต่ตัวอาคารมันเก่าแก่มากที่พื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้ พอดีมีการทำกิจกรรมกัน แล้วก็เด็กๆก็เลยมารวมตรงพื้นที่ตรงนั้นเยอะ ก็เลยเกิดสภาพ อุบัติเหตุอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ได้จังหวะที่ทุกคนร่วมใจกันว่า เราคงจะต้องมีการซ่อมแซมเร่งด่วน นะครับเดี๋ยวจะรายงานท่านเลขาธิการขออนุมัติหลักการในการซ่อมแซมเร่งด่วน ทางสพฐเองเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราก็คงจะเร่งรัดในการซ่อมแซม แล้วก็ประเมินสถานการณ์ของโรงเรียนที่มีอาคารลักษณะนี้ ว่าที่อื่นมีความปลอดภัยอีกไหมซึ่งน่าจะมีการขอความร่วมมือทาง น่าจะเป็นทางจังหวัด หรือว่าทางมหาดไทยที่จะช่วยเราในการส่งวิศวกรเนี่ยมาประเมินสถานการณ์ให้ในอาคารที่มีลักษณะแบบนี้
ทางอบจ.ครับท่านนายกวิทยาคุณปลื้มก็ส่งท่านรองนายกอุดมศักดิ์เจริญวุฒิมาตรวจสอบนะครับ บอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยสภาพความเสื่อมโทรมที่เกิดขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นปลวกนี่แหละครับเพราะว่าอาคารส่วนใหญ่เป็นไม้และที่สำคัญพื้นที่ด้านล่างก็เป็นที่ชื้นแฉะ ทางท่านรองนายกอุดมศักดิ์ก็เลยมีความเห็นว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนใหม่เนี่ยมันต้องทำการทำพื้นใหม่ต้องเป็นคอนกรีตเพื่อเสริมความคงทนแข็งแรงหากมีการปรับเปลี่ยนพื้นด้านล่างทั้งหมดเนี่ยอาคารแห่งนี้เนี่ยด้วยความแข็งแรงของโครงสร้างเนี่ย น่าจะใช้ต่อได้อีกหลายปีครับ
ก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นเราก็ห่วงใยนะท่านนายกวิทยาก็เลยมอบให้ผมนะอุดมศักดิ์เจริญวุฒิซึ่งเป็นรองนายกพร้อมด้วยสมาชิกสภาจังหวัดในเขตพื้นที่ให้มาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากอะไรก็ได้เห็นสภาพความเสื่อมโทรมของพื้นอาคารเนื่องจากปลวกแล้วก็ ในสภาพข้างล่างเนี่ยเป็นที่ชื้นแฉะทำให้พื้นเนี่ยมีการยุ่ยสลายเสียหาย ก็จากการร่วมการตรวจสอบกับรองเลขาธิการศึกษาก็ได้ทราบว่ามัน สมควรที่ต้องซ่อมแซมเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนทำพื้นนี้ใหม่เพื่อเป็นคอนกรีตเพื่อให้มีความคงทนแข็งแรงในโครงสร้างของอาคารนั้นก็ยังสามารถใช้งานได้นะถ้าเราปรับเปลี่ยนพื้นชั้นล่างทั้งหมดครบทุกอาคารแล้วก็ยังใช้งานต่อได้อีกหลายปีนะครับ